สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงมีการแพร่ระบาดกันอยู่นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ก็ยังสามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้อยู่ หากสงสัยว่าเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า สามารถทำการตรวจ เอ ที เค คัดกรองด้วยตนเองค่ะ กรณีผล เอ ที เค ขึ้น สอง ขีด สามารถดำเนินการตามแนวทางดังนี้ หนึ่ง รักษาตามแนวทางเจอแจกจบผู้ประกันตนที่มีอาการป่วยไม่รุนแรง รักษาแบบ โอ พี Self Isolation เจอแจกจบ ณ สถานพยาบาลประกันสังคม และสถานพยาบาลที่ร่วมให้บริการของรัฐและเอกชนทุกแห่ง คลินิก และร้านขายยาที่ขึ้นทะเบียนกับสปสช.ทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยใน ผู้ประกันตนเข้ารักษาตามดุลพินิจของแพทย์ณสถานพยาบาลประกันสังคม และสถานพยาบาลที่ร่วมให้บริการของรัฐ และเอกชนทุกแห่งทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และในกรณีเจ็บป่วยวิกฤตฉุกเฉิน สีแดง สีเหลือง ซึ่งจะมีอาการหอบเหนื่อยหนักมาก พูดไม่เป็นประโยค แน่นหน้าอก หายใจเจ็บหน้าอก ปอดอักเสบรุนแรง อ่อนเพลีย ตอบสนองช้า ไม่รู้สึกตัว มีภาวะช็อก โคม่า ซึมลง ไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาค่าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่ หากเข้าเกณฑ์คัดแยกผู้ป่วยสีเหลืองสีแดง สามารถใช้สิทธิ์ ยูเซป Plus ณ สถานพยาบาลทุกแห่ง ทั้งรัฐและเอกชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และหากต้องการทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือหากมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อไปได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ